ทุกคน งานเนี้ย เรามีเวลา1 เดือน เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมาก เพราะงั้นอ่ะช่วยทำงานให้เป็นระบบด้วยนะ เข้าใจไหม
ครับหัวหน้าผมพร้อมสนับสนุนเต็มที่ ผมอยากสร้างหน้าที่ครับ
ผมก็พร้อมนะแต่ถ้าไม่ Excel อ่ะผมขอตัวนะผมไม่ค่อยถูกกับมัน
ลุยหาข้อมูลนะ ทีมทำสไลด์ส่วนผมจะตรวจสอบและสรุปเองโอเค
ครับผมอยากเอาข้อมูลให้ครบเลยครับ
ได้บอสผมทำสไลด์เองแบบเข้าใจง่าย
หัวหน้าถ้าเพิ่มข้อมูลเปรียบเทียบกับคู่แข่งก็น่าสนใจนะครับ
อืม ดีมากนี่แหละพูดตามที่กล้าเสนอ
ๆบอส
ครับ
งั้นผมขอใส่รูปหน้าไอ้หน้าหรือสักรูปได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณนะแต่ทีหลังไม่ต้องดีกว่า
อืม
ผมอยากใช้สถิติเยอะๆจะได้ดูน่าเชื่อถือนะครับ
ลุยแต่ตัวเลขมันมากเกินนะ คนฟังอาจจะน่าเบื่อ ผมอยากใส่กราฟิกเพิ่มคนดู
อืมงั้นผมว่าเอามาผสมผสานกันน่าจะดีกว่าเพราะข้อมูลจะได้ดูลึกแต่ก็ดูง่ายไปในตัวด้วย
บอสผมขอสีหวานๆได้ไหมอ่ะ แต่เราจะได้รู้ว่าแบบทำงานมาจากก้นบึ้งของหัวใจอ่ะบอส
ถ้าสีมันหวานไปมันจะดูไม่เป็นทางการไง
งั้นผมต่อรองครับผมใส่แค่บางสไลด์
ผมเห็นด้วยครับได้ทำความน่าเชื่อถือและความโดดเด่นนะครับ
โอเคงั้นตกลงตามนี้
ข้อมูลเยอะมาก แต่กลัวเวลานำเสนอมากเลยครับ
ไม่เป็นไรหลุยเดี๋ยวผมช่วยตัดแต่บอสห้ามโกรธนะ
ปัญหานี้ไม่แก้เราก็ต้องสื่อสารกันอยู่แล้ว
ครับ แต่ผมจะเลือกเฉพาะที่ดีที่สุดและจำเป็นที่สุดครับ
นี่แหละ ถ้าแต่ละคนโฟกัสในหน้าที่และพยายามสื่อสารกัน ทีมก็จะแข็งแรง
จริงของบอสนะไม่งั้นคงเหลือแต่ผมกับสไลด์เปล่าๆแน่เลย
ครับ วันนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราฟังกันคุยกันงานก็จะราบรื่นขึ้นนะครับ
ผมได้เรียนรู้ว่าผู้ตามที่ดีต้องช่วยคิด และรอคำสั่ง
ส่วนผมได้เรียนรู้ว่าการทำงานเป็นทีมก็เหมือนหมูกระทะนั่นแหละ ถ้าไม่ช่วยกันปิ้งช่วยกันย่างก็ไม่ได้กินก็มีคนอดอยู่ดีนั่นแหละบอส เนาะ
ครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะครับ ถ้าเรามีทีมเวิร์กงานก็จะสำเร็จแน่นอนครับ